ไปมาติกา สวดมาติกา ให้ลูกเขาเบิ่มมันน้องตุ่ม เขามาว่าเจ้าภาพมีผู้มาจะค้นไป ส่วนพี่น้องไม่จะให้ ง่อมกันเนี่ยหันลูกตาย พระพุทธเจ้าพระยังสอน พระพุทธเจ้าพระยังสอนพระยังถามพระอานนท์ ดูก่อนอานนท์ เธอ ระลึกถึงความตายวันละกี่หน อันเตข้าแต่พระองค์ข้าพระองค์ระลึกวันละ100 หน โอ้อานนท์ยังประมาทอยู่ เราตถาคตระลึกถึงทุกลมหายใจ เพราะว่าความตายมันอยู่แค่สิ้นสุดลมหายใจ จะด้วยวิธีไหนก็ตาม ตกรถตกล่าขี่มอเตอร์ไซค์แหกโค้งข้อหัก คือยังหมอมันน้องตูมนี่มาขึ้น ลูกกันเนี่ย ลูกไอ้เบิ่มทำงานอยู่ เทศบาลทำงานเนี่ย มันก็ดีดีแต่ว่าเล็กน้อยหมอเนี่ย ครับลูกสร้างอ้วน ถ้าไอ้นี่เป็นผู้ขับไอ้ตาย จักไปหยังปั๊บแป๊บข้าวเดียวว่าสัน พ่อแม่ก็ว่าอยู่เฮียนโทรทัศน์ก็เปิดไว้ โน้ตบุ๊กยังเฮ็ดงานก็ยังบ่ปิดได้ทิมไว้ ขี่ไป อันน้องแว่งไงสิโค้งกันตัวโค้งฝากวัดอาจารย์วิมาอันนะที ลงข้อหักตายก็มองว่าสัน ตายก็มอง เอามือเศร้าไปบิณฑบาต ทั้งพ่อใหญ่ทั้งแม่ทั้งบ่เห็นแต่พ่อมันพ่อมันแหงหายกว่าหมู่ก็ว่าอย่างดอก มันให้กองก้นกองก้อยใส่พ่อมัน เห็นอันเสียประคองวันข้ามกุงมือนั่นดอก ให้น้ำลูกสาว จนเฮ็ดหยังก็บ่ได้ข้าจะให้ นี่ลูกสาวเดียว ทางนี้ก็บ่แม่นลูกชายเดียวกันบ่มันพ่วมเฮียนอยู่นี่ มันก็ใส่บาตรอยู่เสมอเสมอน่ะอยู่หั่นหน้าบ้านมันน่ะ เจ้าว่านว่าเจ้าว่านนี่ก็มันก็ใส่บาตรอยู่พอไม่ได้ใส่ หลวงตาก็ได้คิดอยู่โอ้เลี้ยงลูกเนี่ยมัน อุดมสมบูรณ์ ทั้งมารยาททั้ง ความเป็นอยู่ทั้งร่างกายมัน อุดมสมบูรณ์มันกำลังเรียนกำลังหยัง มันเรียนจบก็ พ่อแม่ก็สิได้ใส่ได้เพิ่งผ้าใส่ พิจารณาไปอยู่มันใส่บาตรอยู่หั่นว่า ไอ้เมื่อเช้ามาพอตายแล้ว <laughs> เลยบอกซุ่ม พ่อใหญ่ซุ่มแม่ เอาหันออกมาเช้า <coughs> คือชีวิตมี ชีวิตเป็นอยู่เพียงวันเดียว แต่ว่าได้ทำความดี ได้สร้างความดีทำความดี ประเสริฐกว่าผู้มีชีวิตอยู่100 ปี แต่ไม่ได้ทำความดีอะไร พระพุทธเจ้าได้ว่าแม่นบ่ ชีวิตมันสิสั้น หน่อยแต่ว่า เกิดมาเป็นคนดีได้ทำความดี สร้างความดี ก็เป็นความประเสริฐ คนที่เกิด มามีอายุอยู่100 ปี เมื่อได้ยังนับแต่เกิดเมื่อเกิดมาเป็นแต่ปัญหา นี่แต่แนวว่าดี ก็ว่าประเสริฐเพิ่นว่า แม่เกิดมาราตรีเดียว ได้ทำความดีประเสริฐกว่า มานี่ก็ไปเห็นเขาเขียนอยู่วัดหลวงปู่ฝัน ลูกดีตายลูกชั่วยั่ง เป็นทุกข์กว่า ลูกดีตายกับลูกชั่วยั่งเสียเอาอันไหน ไม่ออก ลูกดีตายแต่ลูกชั่ว ถ้าเมื่อเกิดมาว่าได้ รับความสุขกับลูกเลยล่ะ นี่แต่ยาก กับลูกว่าดี นี่เครื่องหมาย หรือว่าจุดสำคัญ พระพุทธเจ้าพระยังสอนให้รู้จักเจ้าของ <coughs> พระยังสอนให้รู้ตัวการรู้ตัวนี่เรียกว่ามีสติ มีสติมีปัญญารักษาตัวมีสติระลึกรู้ถึงตัว แล้วก็บ่ไม่ให้ประมาท ชีวิตนี่น้อยนิดสมเด็จพระสังฆราชเพิ่นเทศน์อยู่เลย ชีวิตน้อยนิดแต่มีค่ามาก <coughs> ทำชีวิตที่มีอยู่ ให้มีค่าได้สร้างเอา สวรรค์นิพพานสร้างเอาความดี สร้างเอาความเฉลียวฉลาดอันใดได้หมด จะว่ามีค่า คันว่าสร้างก็บ่ฮู้จักหยังได้ล่ะ ความมืดมิดปิดจิตใจเนี่ยเรื่องของใจเนี่ย ของเจ้าของนั่นล่ะบางคนยังบ่ฮู้จักอยู่ว่า โอ้ยมันมีหยังคนเฮานี่เดี๋ยวนี้ ตายแล้วก็แล้วไปเถอะ ยังบ่ฮู้จักเจ้าของอยู่ ทั้งๆที่รู้ๆอยู่นั่นแหละยังบ่ฮู้จัก มีใจรู้ๆยังบ่ฮู้จักใจ บ่รู้จักใจบ่รู้จักกาย <coughs> บ่รู้จักสิ่งที่ประกอบกัน สิ่งที่ประกอบกันของร่างกายก็เรียกว่าธาตุดินน้ำไฟลม อากาศธาตุมีวิญญาณธาตุ ธาตุวิญญาณธาตุรู้เข้ามาสัมปยุตกัน จึงอยู่เป็นคน เป็นรูป ที่เคลื่อนไหวไปมาได้ผู้หนึ่งหนึ่ง <coughs> โมโหจักว่าจักมันยังต่อมันยัง โอ้ยมันเป็นน้ำแขนนี่ละมันบ่ดี ตัดแขนทิ่มซะว่าซั่น มันสิเป็นไหนมันสิดีบ่บาด โอ้ยเป็นน้ำขานี่ละมันบ่ดี ตัดขาทิ่ม จะดีบ่ มันบ่มีอย่างเด้ดีบ่ดีมันอยู่ใจสุขทุกข์ มันร่วมอยู่ใน หั่งของใจนั่นแหละ อยู่ในมโนใจในก้อน มโนคือหน่วยมโนผู้มโนคือใจนั่นร่วมอยู่ในผู้หน่วยนี่ แข้งขาตีนมือเขาบ่ได้มีอย่างนี้ตัดทิ่มไปแล้วมันก็ แล้วไปคือบ่ตัดทิ่มเขาก็บ่ได้เป็นสุขเป็นทุกข์อย่าง นี่เรื่องของกาย ไปสำคัญมั่นหมายว่าโอ้ อันบ่ดีไว้เกิดมาเป็นคนเนี่ยบ่ดีว่าซั่น คุณนั่นคุณแดงมันถามหลวงปู่แต่หลวงปู่ยัง อ้าว หลวงปู่ว่าจะเว้นอะไรจะจึงจะดี อยากเป็นก้อนเมฆว่าซั่นมันว่า <laughs> อ้าวก้อนเมฆมันไม่รู้อะไรเลยก้อนเมฆ มันไม่รู้สุขรู้ทุกข์อะไรเลย ไล่ไปเลยเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ สุดท้ายมันก็ว่ามีแนวดีจังแนวแหละครับมันบ่ ดีอยู่ใจเจ้าของ เกิดเป็นแมงมีแมงวัน ก็ลองค้นพระบางองค์คนยังว่าคนจะเกิดเป็นยุงอยู่ เกิดเป็นยุงตัวน้อยๆมันตายไวๆมันบ่ได้ทุกข์ได้ยากกันว่ะ ปานนั้นล่ะบ่ฮู้จักเจ้าของ บ่ฮู้จักอีหยังหลาย เกิดเป็นอันนั้นมันก็ทุกข์อยู่นั่นน่ะเกิดเป็นยุงมันก็ทุกข์ พระพุทธเจ้าก็ยังสอนไว้แล้ว ความเกิดเป็นทุกข์ยังว่า ความบ่ทุกข์แต่บ่เกิดนั่นแหละ ทุกขังนัตถิอชาตสะทุกข์ย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่เกิด แต่ยังเกิดอยู่สิเกิดเป็นหินเป็น บ่ว่าแต่ยุ่งละน้อยก็ยุ่ง มันก็เป็นทุกข์อยู่ในหันละ แม้แต่สิ่งที่บ่มีจิตมีใจมันก็เป็นทุกข์ในตัวมันอยู่ อย่างต้นไม้ต้นไหล มันเกิดมันเจริญขึ้นด้วยชีวิตอินทรีย์ แต่ว่ามีจิตใจ มันก็ยังมีทุกข์บีบคั้น สุดท้ายมันก็ยังตายอยู่ มันยังเหี่ยวยังแห้งฝนบ่ตก แถววังสะพุงว่านหลวงตาไป วัดสวนหอม โอ้กกอ้อยเหี่ยว เขาเหี่ยวฝนบ่ตกเด่น นั่นแหละมันเป็นทุกข์ในตัวมัน เมื่อเกิดความแรงแห้งมันก็เหี่ยวเสาเหลียงลง สุดท้ายมันก็ตาย อันนั้นเพิ่นว่าทุกข์ในเบญจขันธ์ ทุกข์โดยสัจธรรมแห่งการเกิด การเกิดมาแล้วมันสิเป็นทุกข์อยู่ในตัว จะมีวิญญาณคล้องก็ตามบ่มีวิญญาณคล้องก็ตาม ว่าสิ่งที่มีวิญญาณคล้องก็ใจเป็นผู้รับรู้รับ ทราบ เพราะฉะนั้นเพิ่นยังให้ปฏิบัติ ขัดเกลาสอนใจด้วยปัญญาขัดเกลาจิตใจ ด้วยสติด้วยปัญญาทำความรู้ทำความเห็น ให้มันเป็นธรรมมัน ความรู้ความเห็นร่วมลงเป็นธรรมแล้ว เห็นทุกสิ่งทุกอย่างบรรดาที่มีความเกิดขึ้นแล้วต้อง เสื่อมต้องดับมันไม่ใช่ตัวตน มันถอนความยึดถืออุปทานความยึดความถือว่ามีหันนั่นน่ะมันก็เบิดทุกข์เท่านั้น ถึงแม้จะมีลู่ๆอยู่มันก็บ่ทุกข์บาดเพราะมันบ่มีเหตุให้เกิดทุกข์ ยังสั้นตัวพระพุทธเจ้าเพิ่นยังสอนให้ ระลึกถึงความตายสิไปเกิดเป็นนั่นสิสุขเกิดเป็นนี่สิสุขจังได๋ เกิดเป็นคนเนี่ยเขาก็ว่าสุขพอแห้งแล้วก็ยังว่าบ่เป็นสุขอีก มันทุกข์มันยากหลายแนวอยู่เกิดเป็นยุงเถอะมันสิตายไวๆว่าซั่นน่ะ เกิดเป็นหยังมันก็ตายอยู่หั่นนั่นก็ทุกข์อยู่หั่นแหละ จำไว้เด้อไปพิจารณาเนี่ยพระองค์ใดบอกว่า เกิดเป็นหินเป็นยุง มันสิมีความสุข อยากเกิดเป็นหินเป็นยุง เกิดเป็นยุงก็ไปหากินเลียดเขาเขาก็เอาอัน ไอ้หยังเครื่องไฟฟ้ามาตั้งไว้ นายบินไปก็ไปเข่าไฟเขา แตกเปาะ ตายนั่นก็ทุกข์คือเก่า เดี๋ยวผมรู้จักจิตจักใจเจ้าของเว้ย ให้มันรู้จักจิตจักใจก็มาฝึกใจนี่แหละ ความเกิด ความดับ มันแล้วแต่ มันสิดับยามใด เหมือนกันกับตะเกียงเฮาใส่น้ำมันไว้หลาย ถ้ามันใหม่มันหมดเชื้อวนน้ำมันมันก็ดับไฟ เทียน เฮ็ดเล่มสั้นๆ ใต้พ่อ 5 นาที 10 นาทีมันก็ดับแล้ว ท่านเฮ็ดเล่มยาวๆมันก็อยู่ได้นาน ชีวิตการเกิดมาคือกันล่ะปฐมมาไว้ มัชฌิมวัยปัจฉิมวัย <coughs> เพราะฉะนั้นนางปาตาจารา นางปาตาจาราเถรี ปาตาจารา ผัวตายลูกตายนั่น เยี่ยว โศบลูกไปกิน พ่อแม่ก็ เกิดล่มพัด พายุพัดบ้านเลี้ยนพังทับตายทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ชายนั่น นางปาตาจาราในเรื่อง พุทธประวัติพระเถรี ถึงความวิปโยคพัดภาค สามี ก็ถูกงูกัดตายในป่า ลูก คน เล็กถูกเยี่ยวศพกินลูกคนโตตกน้ำตาย พ่อแม่ถูกว่านพังทับ ตายพี่ชาย บนเพ้อไปบนุง เสียนุ่งผ้าลุดลุยไปเพราะสติ การทรงตัวการ คุ้มครอง ความรับรู้มัน ขาดไปแล้วเด้มัน ทุกข์โถมเข้ามาทับหัวใจ คุณเดี๋ยว ไปหาพระพุทธเจ้าพุทธเจ้าเพิ่นยังว่า นางปาตาจารา ปาตาจาราเอ๋ย เธอจะ ทุกข์โศก ไปถึงไหนอีกเล่า ที่เคยทุกข์โศกมาเนี่ย น้ำตาเนี่ยที่ร้องไห้เพราะความทุกข์ความโศกเนี่ยแม้ตั้งแต่ น้ำในมหาสมุทรก็ยังน้อยกว่าเพิ่นว่า แต่เธอจะทุกข์โศกไปถึงไหนอีกแล้ว จึงค่อยได้สติระลึกขึ้น ตัวยังค่อย ได้บวชเป็นนางภิกษุณี บวชเป็นนางภิกษุณีไปบิณฑบาต กลับออกมาตัวตอนเพิ่นจะได้ สำเร็จบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ กลับมาฮอดมาถึงวิหารมาถึง กุฏิ วิหารที่อยู่ เทน้ำล้างเท้า เอาขันตัก ล้างเท้าขันที่หนึ่งมันก็ไหลไป จะคาศอกนี่น้ำ เพราะมันซึมลงใน พื้นในดิน เร็ว ขันที่สองเทล่างอีก มันก็ไหลไปยาวพอบนต้นเนี่ยมันดูด มันซึมแล้ว ขันที่สองไหลไปได้ยาว ขันที่สามไหลไปได้ยาวกว่าเดิม เพิ่นก็น้อมมาน้อมพิจารณาเรื่องชีวิต ที่มีความ หลงความยึดอยู่กับเรื่องลูกตายผัวตายอย่างมันยังมีอยู่ได้บวช เร็วก็ได้ จะมาพิจารณา ชีวิตตายใน อายุน้อยอย่างสิแล้ว ยังน้อยๆอยู่ ตายในขณะเป็นหนุ่ม ตายในขณะเฒ่าแก่ชรา ก็ตายเหมือนกัน น้อมเข้ามาเจ้าของก็สิตายเหมือนกันมันก็ไปบางอย่างเจ้าปัญญาบัด <coughs> เกิดแล้วตายไปเรื่อยแต่ปัญญามันแล่น ตามเชื่อ แห่งความหลงที่มีอยู่มันเปิดมันได้ช่องทางแล้ว สุดท้ายก็ไล่เขาเรื่องรูปเรื่องนาม รูปนามกายใจ สรุปรวมลงทั้งหมด สมมุติทั้งหมด เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป บ่มี หยังเป็นตัวเป็นตนเป็น สัตว์เป็นบุคคลเป็นเล่าเป็นเขา จึงเข้าถึงธรรมชาติ แห่งความจริงตัวเพิ่นจึงได้สำเร็จพระอรหันต์ที่ว่าเป็นผู้สิ้นจากทุกข์ความหมาย พระอรหันต์ก็คือผู้ตัดความลุ่มหลงทั้งหมดขาดจากจิตเนี่ย บ่มีความโลภโกรธหลงบ่มี ความยึดตัวถือตนบ่มี ความเห็น โดยชอบก็เป็นปัญญาโดยชอบ ก็บ่ทำความกระทบกระเทือนหยังให้เกิดขึ้นกับ ธรรมชาติรู้คือใจ นั่นเพิ่นยังว่าเป็นรู้บริสุทธิ์ ก็ด้วยเพิ่นเห็นความจริงแล้วนี่แหละ นี่พระพุทธเจ้าจึงสอนบ่ให้ประมาท ให้รู้จักตน ก็คือให้ภาวนาให้มีสติ ระลึกรู้ตนรู้กายรู้ใจ คนถ้ามีความรู้ตนอยู่แล้ว มันบ่ลืมตนแล้วก็ มันก็บ่ลุ่มหลงไปอย่างอื่น บ่ลุ่มหลงไปโลภไปโกรธอย่างอื่นมากมาย เป็นอย่างสั้นธรรมะพุทธเจ้าสอน มันก็บ่มีหยังหลายเด้อล่ะ เอาให้กำหนดรู้ความตาย ทุกลมหายใจเท่านั้น แต่มันรู้ได้มันก็เดินปัญญามันก็ จะซึมซาบเข้าไปรู้ความจริงของ ขันธ์ห้า ธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะ หกตามเป็นจริงมันก็ ปล่อยว่างได้เท่านั้นใจ แต่มันปล่อยว่างมันบ่มาเป็นอารมณ์หรอก มันก็สบายตัวมันเป็นอารมณ์หรอ มันมาเป็นอารมณ์อยู่เรื่อยเป็นเครื่องกวนใจอยู่เรื่อย อย่างที่แล้วพอลูกตายนี่แหละเสียอกเสียใจ ก็เป็นอารมณ์เนี่ยบัดตายไปแล้วหลายมื้อหลายวันเป็นปีเป็นเดือน ก็ยังมาเป็นอารมณ์กวนใจอยู่นี่ เลยเป็นทุกข์ไปเรื่อยๆ เป็นทุกข์เพราะลูกตายเสียเมียตายจาก เป็นทุกข์เพราะพัดพรากจากของรักของชอบใจ เป็นทุกข์เพราะอยากได้บ่ได้อยากมีบ่มี เป็นทุกข์เพราะมีแล้วเสียไป นี่แต่เรื่องเป็นอารมณ์ให้เกิดทุกข์ทั้งนั้น เข้าใจความจริงของสภาวะธรรมเหรอ มันก็บ่เป็นอารมณ์ เพราะความเห็นตัวนั้นมันเห็น ตามเป็นจริงแล้ว นี่แหละบ่อนสิบททุกข์ปัญญาว่าปัญญาสัมมาทิฏฐิ ปัญญาเห็นชอบ นี่โดยธรรมชาติบ่ต้องไปจดไปจำไม่ยังหรอก บ่ต้องไปเรียนไปจำอันนั้นอันนี้ ความรู้ความจริงอันเดียวเท่านั้นนะ หมดปฏิกิริยาในจิต ในผู้รู้ในธาตุรู้รู้คือใจอันนี้ ก็จึงเหลือแต่ความรู้เป็นธรรมชาติ เป็นอย่างว่าสิ้นทุกข์หมดทุกข์บ่มีทุกข์ในใจ รับพร